พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เวลาปวดแล้วกำหนดปวดหนอปวดหนอบอกเคยกำหนดไหมโยมไม่เคย ปล่อยไปตามยถากรรม บางครูอาจารย์บอกว่าปวดอย่าไปกำหนดมันปล่อยมันไปเดี๋ยวมันก็หาย ก็ไปอย่างพอเท็จจริงปล่อยไม่ได้นะ ต้องศึกษาเรียกว่าสมถะ ปวดหนอปวดหนอศึกษาว่ามันปวดไปแค่ไหน ภาวะขึ้นอยู่ดับไปแยกรูปแยกนามได้ไหม แยกเวทนาออกเป็นสัดส่วนได้หรือไม่ต้องการตรงนั้นมา แต่เราก็ทำไม่ได้ก็ปล่อยไปตามยถากรรมอีกแล้วท่านจะได้อะไรแล้ว
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง